ลุงอัน มาขนของลงจากรถด้วยนี่ เมื่อวานนี่ไปเฮ็ดอันปั๊มน้ำให้พ่อใหญ่แม่นบ่
เพิ่นให้บักคักเลย คือจะเต็มรถ
เบิ่งดูจ้ะแนวแนวอัน แนวอันพ่อใหญ่กับยายขนของให้เนาะเมื่อวานนี่ไปเฮ็ดปั๊มไปอันต่ออันไฟอิหยังก็ไฟโซลาร์เซลล์ให้เราเนาะ แล้วแนวใดมีหยังแหน่ นี่อีหยังนี่
บักทั่วตัวนี้
อันนี้บักทั่วหยัง
บักทั่วปีเต็มเลย
เอาเอายกใส่อยู่ยกใส่กล่องทั่วปี
ทั่วปี
ทั่วปีถุงบักใหญ่หนึงนะคะ
อิหยังนี่
อันนี้อีหยังนี่
ปลาร้า
ปลาร้ากับปลา
กับปลา
กับปลาเอามาปิ้งว่าซั่นนี่ปลาปลาเอียบแล้วเนาะ
ปลาปิ้ง ปลาชิ้นชิ้นปลา
ปลาซิน อันนี้ยายเฮ็ดเองเนาะ เออ
ยายเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
แนวกินเอาไปปิ้งเด้อล่ะว่าซั่นแล้วก็อันนี้
นี่
เอามานี่ไว้ถือซอย มานี่ถือเสื้อถือซอย
น้องถือก็ได้ดอก
อันนี้อีหยังนี่
นี่
ขิง
ขิงคนให้ไปขยาย
ขิงเอาขิงมาให้กระถางหนึงนะจ้ะขิงนี่เอาใส่ซุปหน่อไม้กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บเด้อจ้ะ
ป่นกบได้แต่เก่าแซ่บ
ป่นกบว่าซั่นว่าเนาะป่นกบมันแซ่บมันหอมแล้วจ้ะขิงเนาะ
อันนี้มัน
แล้วก็เบิ่งได้นี่
บักฮุ่ง
บักฮุ่งให้มาคุหนึ่ง <laughs> อันนี้เต็มคุเลยนี่บักฮุ่งนี่ บักฮุ่งคุหนึ่งแล้วก็หน่อไม้นะจ้ะ
แหนงหน่อไม้ตัวนี้หายากเลยนี่
หน่อไม้บอกว่าอยู่สวนก็มีอยู่เออ
บ่มีแล้ว
บอกว่าอยู่สวนก็มียายก็หักให้หักให้หักให้เนาะเอาไปโลดมีก็เอาไปกินโลดว่าซั่นเราว่าอิหยังอีก
หายาก กล้วยหอมบ่นี่
กล้วยหอม กล้วยหอมอีกหวีหนึ่ง แล้วว่ามีอยู่สามหวีว่าซั่นแบ่งกันกินว่าซั่นเอาเอาไปเอาไปนี่เอาไปกินว่าซั่น
มีแต่บักฮุ่ง มีแต่บักฮุ่ง
เออบักฮุงบักฮุงให้มาคุหนึ่งได้กันยังวะอีหยังอีกนี่ อันนี้บักทั่วบักทั่วปีแต่ว่าบักทั่วปีอันมันแก่แล้วเราบอกว่าไอ้อามาต้ม
อ๋อ
ให้มาต้มกินในมัน
โอ้ต้มใน
เออเนี่ยต้มแล้วก็เลาะกินในมันว่าซั่น
ยังมาบอกเราอีกเด้เพิ่น
ว่า
พันอย่าไปเอาที่หม้องอื่นเด้อไปเอากับเพิ่นว่าซั่น มีพันธุ์ให้พร้อม
<laughs> มีพันธุ์มันมีแนวไว้ให้พ่อมาปลูกเนาะเออ
พันธุ์ทั่วปี
อันนั้นทงยังนั่น
อิหยังนี่
อันนี้มาก
อ๋อดอก
ดอกผักกันจอง
ผักกาดจองเพิ่นเอามาให้ซุปบ่นี่
มีอันนี้นำเด้เอาเปิดเบิ่งดู
อิหยังนี่
ปลาปลาล่าปลาล่าซับ
โอ้มีฮอด แจ่วบอง
เบิ่งเด้อสิเปิดให้เบิ่ง
ปลาเพิ่น <laughs>
เอาล่ะเอานี่ไปนำว่าซั่น ปลาร้าบองอันนี้ยายเฮ็ดเองเด้อนี่สุกแล้วว่าซั่นยายเฮ็ดสุกเด้อนี่ว่าซั่นป๊าดเบิ่งดูขนให้แหม
เออ
เตรียมรถเลยจ้ะหุ่นน่ะมีแต่แนวกิน ก็เลยว่าโอ้เมื่อวานนี่พากันมาค่ำๆก็เลยบ่ทันได้โละขนลงจากรถเนาะ เออ
ปาดลูกหลานอยู่ไกล
เช้า <laughs> เช้าวันนี้ก็เลยให้แม่ยายอันเอาอันมาขนลงนะ อ่ะขนลงมานะเบิ่งดูล่ะ ปานว่าอยู่ไกลกันเด้อเดี๋ยวนี้ขับรถไปนี่ประมาณจักสิบนาทีนี่ก็ฮอดแล้วนะจ๊ะ
เออ เห็นแต่เขาเจ้าเอาแบบนี้มาส่งของไปต่างประเทศได้นี่ ให้ลูกหลานต่างประเทศได้แบบนี้
เออ อันแบบว่าคนให้ไปแบบทางไกลมายามกันจังซี่เนาะ
โอ้ย
เอาไปโอ้ยแนวกิน
ไปไป
นะ
ค่อยค้นไปมันหลายอยู่
<laughs> ค่อยขนไปมันหลายอยู่จ้ะนั่นแหละเนาะ ไปหาอัน ไปเฮ็ดไฟให้เพิ่นเนี่ยแนวตอนแหม ยังว่าสะอ่อนแฮงยังว่า